นะครับทีมที่เข้ามาร่วมการแข่งขันเนี่ยจะได้ไปทั้งหมด สี่แสน บาทนะครับแล้วก็เฉลี่ยกันนะเงินขออภัยครับผม
อืม
สองแสนสองหมื่น บาท
อืม
นะครับส่วนทีมที่ได้กินไก่ต่อเกมเนี่ย มีทุกเกมนะครับจำนวนรวมอยู่ที่ สี่แสน บาทพี่ดิว
ครับผม
นอกเหนือจากนี้ยังมีเงินรางวัลผู้เล่นประจำตำแหน่งฮะลีกบวก grand final นะครับไม่ว่าจะเป็น season เอ็ม วี พี
ครับผม อืม
Gunslinger Grenade Master Eagle Eye Survival ครับ Medic นะครับรวมทั้งหมด สี่พันสามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ
โอ้ผ่านมานาทีครึ่งครับหนึ่งน็อกแล้ว first blood เลยครับ เอส โอ เอส ครับชนนัตลี่ครับ
อืม
โอ้โหแล้วกระสุนมีแค่สิบห้านัดครับคุณเวมแล้ว โอ้โห ขวาเอาแล้วเออเรื่องนิดหนึ่งครับเมื่อกี้หยิบปืนพลาด
เอ็น ซี ทู ค่อยๆ หมูเหม็นทีละนิดทีละหน่อยแล้วเดินสองแบบนี้ลำบากแล้วก็โดดผ่านหน้าเลยครับผมเป็นจ่าพนม
แล้วเดินคู่ แม่ดู
แล้วโดดขวามาแบบนี้รอดยากกันแล้วเป็นปอนไซหัวใจ carry ครับผมแม่เฮจอดส่งไดฮาร์ดแล้วซ้ำโดย เอ็น ซี ทู
แม่สมบัติสองแล้วเมื่อกี้นะ
เออ
ใส่ใจเอาแล้วหายอีกหนึ่งครับปอนไซจัดให้มุมไกลกับใส่ ไอ เอ็น เจ ครับ
โอ้โหเป็น double kill เลยฮะของปอนไซและแจ๊สเปอร์ซ้ำได้นะครับไม่พลาดเลยครับ
แล้วตามเก็บงานทันทีครับ ไอ เอ็น เจ แม่จังหวะจอดจะมาเล่นครับ
ยังไม่รีบซ้ำนะครับกลัวจังหวะ peek ออกไปซ้ำแล้วเจอในเต๋อเรียบร้อยผมสอง kill เอ็ม เอชลบุรีครับปอนไซจัดเต็มฮะในช่วงต้นเกม
เกมยังไม่ถึงตัวนะตรงนี้
เอ็มเอสเฮ้ยจุ่มบูโซนเล่นมาแล้วตัดภาพมาเลยสล็อตสเปย์คูณสามกิววี่ไม่ได้เล่นเลยครับเกมนี้แล้วซ้ำหมดจากเกมโดย
นี่ไง
เอ็ก อี เอ็ก เอ ครับถือว่าเป็นคา เก้าสิบแปด เค ครับ
แม่ไปยิงรถเพลินๆนี่โดนสวนแล้วออนไลน์ซัดคืนหายเลยครับเคเนสไปเลยครับ
เอาคืน trade kill กันไป
อ้าวแล้วเฮ้ยมุมไกลหลังเนินแล้วขึ้นสโคป
เฮ้ย
เหลี่ยมใกล้ปาเนี่ยไปก่อน
และชิงไหม
อุ้ยตกหน้า
เป็นมอแมนเฮ้ยจอใส่เก่งโซ่เก่งโซ่จะเป็นเกมที่สามที่ไม่ได้เรียบร้อยเลยครับเก่งโซ่ ฉุนจัดชัวร์
ต้อง ต้องใครใครผัดข้าว ตอนนี้ไงครับเต็มขาครับโอ้เจต้า
แต่เบวีสามอะไรยี่สิบเกมไปบุรีรัมย์สถานการณ์วิกฤตจัดเหลือแค่คนเดียวแล้วเอเอเอครับผมเป็นศพของแปดสิบเก้าไป
แล้วพยายามมากดเนินนี้ครับไม่รู้ว่าเช็คมุมไกลหรือเปล่าแล้วเจ้าฝั่งทูเซกครับยิงสวนมาให้ครับแต่สล็อต
อืมแฟดเหรอครับเมื่อกี้ เอาแล้วบุรีรัมย์สิบหกไม่ต้องทอนเลยครับผมมีแค่หนึ่งคิวออกเกม
แล้วสิบหก เต็มกราฟครับตัดภาพมาตรงนี้ครับสี่สิบเจ็ดยังดันไม่สุดเวลาดูมุมนี้เมนเดสไฟเฮ้ยลูกนี้มีลุ้นดูจากเหลี่ยม แล้ววิ่งกลับก่อนเมนเดสน้องชาติประตู ครับได้ จี แซด เราจะเมจิกมาได้เอ็กโคครับไปทางทางฝั่งตัวขอไป อี คิว ไม่ไปเอ็กโคอยู่เลยดูเอ็กโคเมื่อกี้
ไอโคครับผมโอ้โหเหลือเชื่อคุณจริงๆเมกาไมล์
แม่ ตาจะบอด
หล่นระเบิดน็อกดาวน์ไปตรงนี้และสตอโดนเผาไล่ที่ครับผมอีกด้านหนึ่งเจ้าเกอร์สัมเมกาไมล์จากเกมไปยังไม่จบไม่สิ้นนะบวกกันทุกไฟเลยตรงนี้เคเฮจะส่งเฮลสปอร์ตจบอันดับที่สิบห้าแอคโคโดนสวนมาจาก เอ็ม สิบหก น็อกดาวน์ครับอดีตเพื่อนร่วมทีมเก่าเฮลหมอจากน็อกดาวน์อยู่แต่ว่า เอ็ม สิบหก เอาแอคโคจากเกมไปแล้ว เอ็มพอสครับผมไปได้โอริโอน็อกดาวน์ด้วยแกเนตครับโอ้บวกกันจริงๆนะแต่ภาพตัดมาตรงนี้ถือว่าซุนจัดเลย
ยังไม่จบที่ขอบวงแต่มาคอนเซ็ปต์ครับไปทางฝั่งตัวน้องบิวจากเมจิได้เหมือนกัน แม่แล้วดูคอนเซปต์ครับซ้ำน้องบีออกเกมไปดูไล่มาครับทูเสกยาไม่มีครับต้องขึ้นไปเล่นครับ แล้วเสียงสายหลุดตรงนี้อย่างรอจังหวะเมนเดสครับล็อกเอ็มปอได้เหลือแค่หนึ่งครับลันสล็อต
หมอแมนได้อี
ทูเสกทูเสกต้องเดินทูเสกต้องเดิน
คิวจากเกมแล้วเรียบร้อยครับเมจิกจบสิบสี่มีหนึ่ง kill แล้วบูโซนเจ็บหนักมากพีไฟดอกนี้มี smoke บังอยู่ซีลกายโอลี่ตัดน็อกโอริโอน็อกครั้งที่สองแล้วสเปรย์ฮิฟไฟของ ยู เอ็ม พี และสโลทำได้ครับ
เราไม่เข้าพร้อมกันครับโอ้โหทูเสกทูเสกเพื่อนแทงให้แล้วหนึ่งชุดแล้วทูเสกขายคู่โหเหลือจะเชื่อครับแปดสิบเก้าไม่มีตรง
เดินทีละคน คือจังหวะนี้ควรเดิน trade กันจะเป็นแฟดครับผมกินพุงปลาครับผมได้ kill มาแบบไม่เสียเลือดเสียเนื้อ สี่สิบเจ็ด อาร์ สี่สิบเจ็ด จบอันดับที่สิบสามครับ
แม่เดี๋ยวดูเราดูหูหูกดคอนเซ็ปต์กดหนักตัวนี้มา
แวมไพร์มาเติม
อร่อยครับแล้ว หลังเปิดเฮ้ยแล้ว
สามทีม
ทันหรือเปล่าแล้วดูเป็นไผ่ไม่เห็นนะช่วยไว้ผายหนึ่ง
โอ้โหช็อตเดียวหายชุดเดียว
แล้วจะ สองจากทูสต็อปไม่พอขัดนิดเดียวครับบอลสกบก่อนแล้วแม่สายเปิดคุณเฟรมที่หัวจะปวด
เฮ้ย โอ้เดินแฟรงค์มาครับโตนให้เจ้าใส่คอนเซปต์แบบนี้แวมไพร์กับ
โอ้แล้วเนต
เค โอ จี ยังไงแล้วหนีไปส่งเวลมอสแบบนี้ เค โอ จี ยิ่งเสียเปรียบไปใหญ่ครับ
โอ้โดนแจละเข็มมีครับไปน็อกฟุกหกหกหกได้คุณผู้ชมฮะแม่ เกือบหลุดเหมือนกันครับ
โอ้ชเวฟรีบร้อนไปหน่อยจังหวะเดินลงจากรถนะแต่ต้องชมด้วยฮะ เค โอ จี ชุดเดียวหายชนะหงายชดาไปเลยแล้วดูอะก็ดาโดนบูโซนน็อกดาวไปเหลือแค่คนเดียวแล้ว เค โอ จี แวมไพร์อยู่นอก play zone ต้องขับรถเข้าวงตัวท็อปขับตามลายฟุก ที เอส ไปและบลูโซนตรงนี้เป็นคิวของแวมไพร์ครับคอนเซปต์
อ่ะแล้วติดเนินครับผมตอนเมื่อสักครู่นี้ตัดภาพมาเต็มครับโดนทางฝั่งเคทีรับอยู่
โอ้ยืนแยกกันเล่นไงเค
เอ็มสิบหก
โอจี
เอ็ม สิบหก แยกกันเล่นสองฝั่งแล้วเนตลูกนี้ครับแล้วดูโพสสโมกมามุมสูง
โอ้ตรงนี้ยังไง เอ็ม สิบหก ยังไม่ปั๊มเลือดแล้วก็ด่านไหลตายไปสุดท้าย เค โอ จี จบอันดับที่สิบสองครับผม มีสี่ kill น่าจะมีห้าคะแนนออกไปแล้ววงยังหนีอยู่ครับผม fight กันต่อเนื่องเต็มไปเทนเมแล้ววงก็
โอ้นี่
โอ้นิกผมว่าซีซั่นนี้เขาทำบุญด้วย position ว่ะ
เขาเอา
สร้างที่เหรอ
โฉนดสวัสดิ์วัดไหม
เป็นไปได้
นะฮะคือคือคือตอนนี้ทีมอื่นเนี่ยสามารถไปแบบว่าไปวัดแล้วไปดีลแบบเดี๋ยวสร้างเจดีย์ให้อย่างนี้นะ
ไม่เอาดีๆนะอันนี้ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ผมตีให้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะโอนิก
นี่ไงสโตนครับน็อกวินทอเรสเป็นหนึ่งครับจากแกนเนต
เอาเลยครับ
แม่เฟสแคนคิวฟีดแรกที่มาคือโดนน็อกก็เหลือเชื่อ
ใช่ไม่มีโทนี่เคได้น็อกแล้ว
เอาโทษทีครับผม
ใช่ครับผม
ไมโล
นี่ไมโลฮะ และเป็นปอนไซครับผมไปตัดฟุกทีเอสได้เหมือนกัน
อ่าแล้วโดนแจมเฉย แล้วมุม
เฟสแกนสเปย์มุมไกลได้ไหมดอกนี้เจ็บหนักครับโทนี่เคแล้วรูไหลปาดมาจาก เอ็น ซี ทู ฮะ
ขึ้นไปเล่นเนินสูงเกินครับแม่โดนเคาะจากด้านหลังครับตรงนี้
ผมมองว่าตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ลายมูฟแล้วอยู่ที่ team fight ของเฟสแคนแล้วเอาพลาด
เฮ้ยแล้ว เฮ้ยเอ้า แล้วพิเศษ ติดคือออกมาไม่สุดครับแล้วดูยังดีแต่ปัญหาคือเสียไปหนึ่ง
คืออะไร
โอ้จังหวะแง้มครึ่งตัวไม่ออกมาเต็มแล้วดูปัญหาคืออ่าแล้วครับ
ต้องเข้าวงอีก
ทิ้งครับเสียสองแน่นอนตรงนี้ผู้ชมแล้วดู
ต้องทิ้งอะ ได้คิวไปครับบูโซนเอาโทนี่เคเป็นส่งของ เอ็น ซี ทู และ Msc มูเข้าไปก่อนแบบนี้เฟสแคนพื้นที่เล่นไม่มีนะครับ
เฮ้ยแล้วจังหวะ
โอ้แล้วมูไปข้างหน้าวาวดัตดิสปอร์ตเต็มทีมมาสี่คน
เราดูออกซ้ายมาเพโซนครับตรงนี้ ได้มาแล้วควันขึ้นคุณเฟรมหน้าต้องลงครับแล้ววรัตรอรับอยู่
ต้องเป็นมือที่สามได้เลย
หายหนึ่งคือ เอ ซี ทู ผู้ชมครับ
ใช่ครับผม โอ้แล้วสเปรย์มาดอกนี้
อ๋อแล้วเราไล่หลังมาฮะ
beer11 เห็นด้วย
ไงดี แล้วเขาชิดเนินใกล้ครับต้องตีดีครับนอกวงเมื่อสักครู่ดีผู้ชมครับ
ไทเกอร์ไป headshot ใส่ไมโลได้ครับ Msc เหลือสามคนตรงนี้ส่งแจสเปอร์ลึกเข้ามาแล้วปอนไฟเปิดน็อกฟุกทีเอสน็อกไปแล้วเป็นเซอร์บอยก็ซ้ำออกจากเกมครับผมเจไปได้บรางเกิดคำดีครับผมวันนี้ยิงฟรีจัดเลยในวงไม่มีใครมูเข้ามาด้านบนและซีแซกระเบิดดอกนี้รู้ตำแหน่งแล้วว่ามีศัตรูอยู่ข้างหน้าบายที่ช็อตมาแล้วมาไครี่ได้โรบบี้น็อกดาวน์ไป
ครับผมสเปคข้ามมาหายหนึ่งโอ้โหปัญหาเป็นเอาแล้ว
โอ้โห
เป็น beer11 ครับแล้วยิงมันสู้นี้ผู้ชมคุณเฟรม
ใช่ครับผม ได้คิวมาเลยนะเฟสแคน
แบบเป็น เฟสแคน
สิบทีมครับผมสามสิบเอ็ดชีวิต
อุ้ยแล้วมุมไม่มุมสูงกด
ระเบิดลูกนี้ของปอนไซเบวี่เฮจอดใส่ไมโลครั้งที่สองแล้วไมโลน็อกเป็นหมักเป็นปาระเบิดมา
เฮ้ยรับเนต
เอสวายเอ็กซ์
ลูกเต็ม
เลยครับแม่สองเนต
แม่ปอนไซลูกนี้คัดให้เน้นๆผู้ชมมาตำหมากของตัวมอร์แมนครับเก็บกินออกเกมไปแล้วเต็มเกมนี้มีห้าคิวกับบอลลูนไฟครับในคิวโซนออกเกมไปเหมือนกันทางโซแชปปี้จากแฟดครับเก็บมอร์แมนน็อกไปโอนิกมาแครี่ครับแล้วคำดีได้แล้วแวมไพร์จบสิบมีสองคิวคุณเฟรม
ใช่ครับผมช้อปปี้โดนน็อกดาวน์ไปแล้วโจเซฟไปโดนแถมจากเบวี่แล้ววิ่งมา
ไปแล้วยาหมด ยาหมด
เอ็ม อาร์ ไฟ ไม่มีเลือดอันดับที่เก้าเป็นทีมแฟดครับผมเป็นศพของเต็มเฮเมนต์เกือบหมดทั้งทีมเลยครับ
อู้แล้วเซอร์บอยหันมาเสียงชัดเจนหลุดมาตรงนี้แล้วไม่พอครับไม่มียาเซอร์บอยเซอร์บอยยังจุกตรงนี้อยู่แล้ววิ่งลง smoke มาด้านหน้ามีอีกหนึ่งทีม
บูโซนปั๊มยาไม่ได้ปั๊มยาไม่ทันเซอร์บอยต้องวิ่ง
แล้วปั๊มไม่ขึ้น มันบอย
ต้องวิ่งต้องวิ่งเหลือแจ็คเปอร์คนเดียวไหมแล้วเอ็ม อาร์ ไฟโดนน็อกจากนีมสุดท้ายเหลือหกทีมอย่างไวเลยพี่ดิวครับผมอันดับที่สิบคิวไปแล้วเต็ม เฟแคนจบตามไป
อู้แล้ว
แล้วเคาะอยู่ดอกนี้นูซี่อินฟินมาสองเกมต่อเนื่องเลยครับ
โอ้โหหนึ่งคิวจริงแต่ตอนนี้มีสี่คนแล้วเนเน่ครับโถมใส่ทางฝั่งตัว valdus หลัง smoke ตรงนี้ ตีครับมิล่า ยู เอ็ม บี เดินใส่ตรงนี้มาด้านหน้าตอนนี้ครับแล้ววนออกขวาสุดเนินต่ำเดินต่ำเจอทีเซอร์แล้วเสียงหลุดชัดเจนทีเซอร์มองมาแล้วจังหวะลุกออฟสโคปเรียบร้อยจบอันดับหกครับ valdus
ห้าทีมครับผมอินฟินเร่งเครื่องแล้วครับแต่โอนิกติด top ห้าอีกแล้วครับวงโอนิกเหรอ
แล้ววงวงใหม่ โอนิกครับผมเต็มกราฟ
สาธุ
โอ้ทำบุญด้วยการถวายไว้ที่วัดหรือเปล่าครับโอนิกครับซีซั่นนี้
สุดปอดเลยครับเกมวันนี้ทุก่เกมทุกวันเลยนะ
แม โอ้แล้วโล่งๆอย่างนี้เซอร์บอยกับไซมิล่าไม่บรรจงสักเท่าไหร่แล้ว มันเข้าหัวเมื่อสักครู่นี้ครับเกือบเหมือนกันเซอร์บอย
เราดูการโซนของโอนิกเป็นหน้ากระดานใครจะเข้าทางไหนโดนยิงสกัดไว้หมดเลยครับโอ้แต่เกมนี้ Msc ก็ติดทำให้อีกแล้วแล้วมีคิวเยอะด้วย
อู้แล้ววนข้ามมาครับมาคารี่ดักทางฝั่งตัวที่ฟ้าอยู่แล้วดูโล่งๆครับเจฟเจฟวิ่งโล่งอย่างนี้มี ไม่มีสมองเหลือยังไงคุณผู้ชมฮะ
โอ้แล้วดูฮะแจสเปอร์สเปรย์ดอกนี้ใส่นูซี่น็อกดาวน์แล้วคมจัดคูณหก
แล้วจะเปิดโชว์เลยละกัน
ลากใส่โลแกนขาดเม็ดเดียวแล้วแจสเปอร์เก็บ double knock เลยฮะ
ดูครับขับขึ้นรถเข้าวงหรือมง โอ้แล้วขับอย่างนี้แล้วอินฟินิตี้จบอันดับห้ามีสามคิวผู้ชมฮะตัดภาพมาล็อบบี้เห็นมาแครี่ผู้ชมครับ
อยู่แรงพอยไม่คิว วันนี้บังเกิดรอดยากเลยครับ first aid เหลือแค่สองชิ้นแล้วปั๊มอันนี้เหลือแค่ชิ้นเดียวครับ
บีอยู่แล้วฮุกแง้มแง้มมุมซ้ายแล้วคอบอกเพื่อสเปรย์รถมีกันแล้วระเบิดก่อนมาแครี่
วงจะติดล็อบบี้ก่อนมาแคลรี่เล่นฉลาดมาพร้อมวง
มาแครี่
smoke โปะไว้รออยู่แล้วแล้วเมนเดสตัดไทเกอร์แล้วขึ้นมาปาดอีกหนึ่งสองน็
เฮ้ย เมนเดส double knock
อกของเมนเดสครับ
หรือว่านี่เป็นตัวเปลี่ยนเกมแล้วซ้ำเอาหนึ่งซ้ำเอาสองเมนเดสมาจงเหลือน้องชายใจเย็นๆเมนเดส
บูโซนเรียบ
จบอันดับ สามครับแปดสิบเก้าของผม
เฮ้ยแล้ว Msc ที่สองอีกครั้งเหรอ
เฮ้ย ไม่แน่ครับ
คุณว่าไก่ปะ
ตอนนี้สองสองอยู่
ประเด็นคือ Msc เขาเป็นพารองมาตลอดไง
ถูกต้องครับผมอันนี้ครับเป็นพะโล
แฮะ
พาม
เฉยเลยเหรอ
เดี๋ยวผม
แต่มุมคอร์สของมาเคลลี่ดีกว่าครับ
อู้แล้ว Msc ครับขึ้นไปเล่นไม่
key
ได้แล้วถูก
key man เลยตรงนี้ key man เลยอ่ะ
ต้อง แล้วไม่รู้ว่าแจ็คเปอร์เห็นป่ะนะ แหมมาเคลลี่ครับนี่คือตัวเปลี่ยนเกมครับ game changer ครับ
เปลี่ยนเกมที่ไม่ดีเป็นเกมดีนะ
ต้องครับผม
สามจอที่ภาคภูมิใจฮะ
เอาเป็นซาบนแล้วกันนะ
ช็อตนี้
ซาบนแล้วกันครับมาเคลลี่ครับล็อก
โอเซอร์บอยลงมาก็มี impact กับทีมมากเลยนะครับเอ็มเอชลบุรีครับ
สามสองครับ มาดูวงใหม่เข้าใคร ดูวงใหม่แล้วทาบโลกโลกอย่างนี้หายหนึ่ง
ไม่มีที่เล่นแล้วครับแล้วดูว่าฟอลโล่ตามมาด้านหน้ามีมาแคลรี่จอดกองฟางกองฟางมันเล็กซ้ายเปิดซ้ายเปิดแล้วภาพตัดมาตรงนี้มาแคลรี่ยิงไล่ครึ่งหลอดเซอร์บอยมุมอร่อย
เฮ้ยออก เอ๊ะ ยัง
มุมเปิดเรียบร้อยโอนิกอีสปอร์ตเอาอีกแชมป์หนึ่งครับผม
แล้วเรียบร้อย โอดิกอีสปอร์ต
ของโอนิกง่ายขึ้นมากครับผมจากการ secure หน้าวงไม่พอรอรับจากมุมข้างอีกนะครับผมนี่แหละฮะมาดูด้านฝั่งของ มา ranking กันครับในเกมนี้ครับโอนิกเกมนี้เก็บไปได้หมด ยี่สิบสอง คะแนนครับจาก เจ็ด kill ด้วยกันนะครับผม เอ็ม เอช ชลบุรีก็ ยี่สิบสอง คะแนนเหมือนกันนะครับ สิบ kill นะครับสำหรับ เอ็ม เอช ชลบุรีนะครับแต่ว่าโอ้โห เขาเรียกว่าเหนื่อยกว่าทางด้านโอนิกเยอะนะฮะสำหรับด้าน Msc ในเกมนี้ครับอันดับที่สามเป็น แปดเก้าครับสิบสาม คะแนนครับอันดับที่สี่เป็นเต็มเอนเตอร์เทนเมนต์สิบสาม คะแนนเท่ากันครับอันดับที่ห้าเป็น Infinity เริ่มมาแล้วครับสิบ คะแนนครับอันดับที่หกครับเป็นบางเกิดครับเก้าคะแนนครับอันดับที่เจ็ดเป็นเฟสครับเจ็ดคะแนนนะครับอันดับที่แปดเป็นทางด้าน valdus นะครับผมหกคะแนนนะครับ